บ่เสมอกัน บางอันมันก็ยาว บางอันมันก็สั้น นี่ตัวที่ยาวก็ยาวเลย สวัสดีครับผม ทักทายยามเช้าๆอากาศหนาว มื้อนี้ อากาศอุ่นขึ้นมาแล้ว สิเข้าสู่หน้าร้อนละ มื้อนี้สิมา ปลูก หอม หอมแดง ปลูกใช้ต้นพร้าว ต้นมะพร้าว ตัดแต่โดนนั่นแหละมันข้างในมันเน่าแล้ว จะเอาอันนี้ ปลูกหอมแดงเลยเช่นนี้ บ่ต้องใส่ดินใส่ต้นมะพร้าวเลย เพราะข้างในมัน เป็นใย รดน้ำมันก็สิบน ชุ่มชื้นอยู่วะ เดี๋ยวเจาะกันครับ เจาะมันเป็นร่องก่อน ตัดทิมรด ผักแพรวนี่ หลายอยู่ดอกผักแพรว นี่ซุ่มนี่มันเน่า ข้างในมันเน่าแล้วซุ่มนี่ใส่ได้แล้ว นี่ปลูกใส่ ทางนี้มันยังแข็งแข็งอยู่ บ่ทันได้ บ่ทันได้เน่าปานใดซุ่มนี่ มันบ่ถืกน้ำ อันใดที่มันถืกน้ำมันก็เน่าไปแล้วล่ะ ซุ่มนี่มันเน่าล่ะ นี่มันเป็น เป็นขุยขึ้นมานี่ อืม อืม สิปลูกแค่นี้ได้บาดนี้ ซุ่มนี่บ่ทันเน่า มันแข็งแข็งอยู่ ปลูกบ่ทันได้ นี่เป็นขุยละเหี่ย หอมแดงมาปักลงก่อน หอมตัด ปลายมาเรียบร้อยแล้ว จำลงเลยบาดนี่ นี่ละ นี่ละ จิ้มลงไปเลย
กินยามาเร็วเร็วเร็วนี่ยากินนะ หมาก็ถ่ายกินข้าวว่าหมาเขาไหม ไม่มาร้านกินยาไหม กินยาทุกคน
ปลูกใส่ต้นบักข้าวลองเบิ่ง มันจะเกิดบ่ เอาฝุ่นใส่น้ำละล่ะ เดี๋ยวรดน้ำอีกแค่น้อยก่อน
มาแม่ มาลงมากินยาบ่เดี๋ยวนี้ มาขึ้นมาดีแท้ กินยาแก้ไขนะ
นี่มันแข็ง มันได้เปื่อย ลงนี่ก่อน นี่เรียบร้อยแล้ว อ้าวอันนี้ปลูกผิดทาง เอาหากขึ้นเทิงโอ้ยไม่เกิดเลยนะพี่น้องเอ้ย ทางนี้นะจ๊ะ โอ้ย ปลูกผิดทางเลย ลงไปลึกๆจักหน่อย เดี๋ยวอีกรอเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่ง มันจะแตกยอดบ่ อันนี้ก็ อาทิตย์กว่าล่ะ กำลังแตก กำลังแตกขึ้น อันที่พอท่านขึ้นก็มี อันที่ขึ้นยาวแล้วก็มี อันนี้ขึ้นยาวนะ ไก่มาเขี่ยมัน ไก่เขี่ยดูฟด เดี๋ยวรอเบิ่งอีก จักอาทิตย์มันจะยาวปานใด อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบสามสิบสี่มื้อแล้ว ขึ้นมัด ทุกหัวนั่นแหละ มันอยู่ที่ว่าความสมบูรณ์ของแต่ละหัวมันอาจจะ งอก บ่เสมอกัน บางอันมันก็ยาว บางอันมันก็สั้น นี่ตัวที่ยาวก็ยาวเลย อันนี้คือ ผ่านไป เกือบจะครึ่งเดือนแล้วผ่านไปเนี่ย สิบกว่ามื้อแล้ว ก็สิรอให้มันยาวสูงๆซะก่อน จังสิ ลงคลิปให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ก็รอให้ให้เบิ่งตอนมันงอก งามแล้วครับผม พร้อม พร้อมกินแล้ว หอมแดง ปลูกใส่ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวที่มันมันผุ กำลังจะเริ่มเติบโตเลย แต่นี่ก็คือว่า ถ้าบ่มีหอมก็คือสามารถ ดึงไปกินเป็นเป็นหัวได้เลย ดึงไปกินแล้วก็เอาหัวใหม่มา ไปไว้แทน กินปลูกกินไปเรื่อยจนกว่าว่าขอนนี่มันจะ เปื่อยเป็นดินเป็นฝุ่นไปหมดละ คือตอนนี้ ชุดนี้ได้กิน ถอนออกไปกินเป็น เป็นเงาเป็นเงาไป เอาได้ถอนออกก็เอา หอม ตัวใหม่มาลงปักไว้ มันก็จะขึ้น ต่อไปก็กินไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปปลูกหอมก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ